จุงกะสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหล่า อุ๋งอิ๋งครับตอนนี้ครับมาส่งอีหล่าขึ้นรถ ไปเฮา <laughs> อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งรัวๆเลยปะเนี่ยปะนะอีหล่าขึ้นรถแล้วครับพี่น้อง เออ ครับ ไปส่งอีหล่า
นี่เป็นการน่ารักน่ารัก
เออ
นะครับ รถพรุ่งนี้เจอกันที่
เออ
วัดลาดปลาดุก
โอ้มือเอื้อนวัดลาดปลาดุกกันครับ
เมียนครับ บางบัวทอง
โอ้ วัดลาดปลาดุกครับพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาม่วนนำกัน
มีกลุ่มปิดคือเก่า
คันคันผู้ใดมาบ่ได้คุ้มปิดเนาะครับ
ครับรายวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท นะครับทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสามีครับ
<laughs>
ไปแล้วไปไหนกันต่อหมูเด้งเรา
โอ้ ไป
น้อยไหม
<laughs>
ฝากพี่น้องสามีครับอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกคนครับโอ้โหอุ๋งอิงไปฟ้าเหลี่ยมมาๆเลยป่ะเนี่ย
มาแล้ว
โอ้เลย
มาแล้วองค์หญิงไป
โอเค
องค์หญิงเพิ่งขับรถออกไปประกันเลย มาแล้วปะเนี่ย
ฟ้าเหลี่ยมเลยบัด ไปครับบันจ้า
ครับพี่น้องครับผมหลังจากที่ส่งอีหลาขึ้นรถ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ผมกับเสี่ยอาร์มกกำลังสิเดินทางไป ที่พักก็คือห่างจากงานเมื่อเมื่อนี้นะ สามกิโลพอดีหอหมู่ผมหมู่ผมมันมันเฮ็ดงานอยู่แถวนี้ ครับก็เลยได้ไปนอนหม้องเดียวกันพอดีมันมีห้องว่างพอดี ครับผมนี่พี่น้องครับบ่น่าเชื่อ ห่างจากงานแค่ไม่ถึงสามกิโล ฝนตกครับพี่น้องจนเปียกมอดยอดไหมเออ อ่าบ่น่าเชื่อพี่น้องเอ้า พี่น้องเบิ่ง ผมบ่ได้เว้าเล่นได้เนี่ยเห็นบ่ ถนนเปียกมอดยอดเลย เออก็คืออีหลา ก็คือตอนอยู่งานเนาะก็เห็นคลิป อีหลาไล่ฝนไปแล้วเออ อันนี้ก็ จักสิวางไดเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล <laughs> นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สิพาเบิ่งถนนเนี่ยถนนเปียกมอดยอดเลยดิ โอ้นี่แหละครับพี่น้อง สิ่งมหัศจรรย์ สาวน้อยมหัศจรรย์ อีหลาน้อยเฮาองค์หญิงเพชรบ้านแพง ครับกะให้พ่อเอกเดินทางปลอดภัยครับผมพอกันมื้ออื่นใหม่เนาะ อ่ามื้ออื่นนี่ผมก็สิไปอยู่ อยู่ใดวะ วัดลาดประดุกบ่ ผมจำบ่ผิดเด้พี่น้อง ก็ประมาณนั้นอ่าแต่ว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเนี่ย เล่นอยู่วัดลาดปลาดุกเนาะ ผมก็สิมื้อก่อนมาก็ได้คุยกับเสี่ยนนท์แล้ว ครับว่าเล่นจากงานเสร็จปุ๊บเราสิเดินทางไปพุ่นเลยชลบุรีก็สิไปเฮ็ดคลิปเอ่อ <laughs> ก็จะไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ข้างทะเลเอาเนี่ยพี่น้องตอนเนี้ยฝนตกแล้วเอา เบิ่งเนี่ยตกแล้วที่นี่ ตกอีกแล้ว โอ้เนี่ยล่ะพี่น้องครับบ่เหลือเชื่อบ่น่าเชื่อ อ่าเนี่ยตกบักแฮงเลยเนี่ยเริ่มเริ่มลงเม็ดแฮงแล้วเดี๋ยวๆ พี่น้องสิเห็นบ่วะ เห็นไปพี่น้อง เนี่ยไม่น่าเชื่อ เออ เนี่ยย่อยเนี่ย ไอ้ฝนไหม้เลยพี่น้องนี่ไล่ๆนี่ ย่อยว่ากันนี่เอา นี่แหละครับ วาจา วาจาศักดิ์สิทธิ์ ของจริง เออ ตอนนี้ครับก่อนเข้าหอเนาะก่อนก็ไอ้บ่แม่นหอสิก่อนเข้าที่พักครับผม ผมกับเสี่ยอามก็สิมาหาหยังกินก่อนที่แรกว่าสิหาร้านข้าวล่ะครับผม พอดีมันบ่มี มันปิดหมดแล้วแถวนี้หาร้านข้าวกินยากครับก็เลย เข้าง่ายๆเลยเซเว่นอ่า กินง่ายๆครับ เสี่ยอามก็อยู่เทิงรถน่าสิกำลังอัปคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ก็ ผู้ใดที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับพี่น้องครับมาเว้ากันได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ ช่องผมก็เป็นช่วงเงียบๆเนาะฝากพี่น้องกดคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน อ่าบางคอมเมนต์ก็อาจสิกดหัวใจ ซื่อๆอาจจะบ่ได้คอมเมนต์นะครับคันแม่นช่วงใดที่แบบ คนเมนต์หลายๆอีหลีครับแต่ว่าคันแม่น ช่วงหยังที่ผมบ่ได้เฮ็ดอิหยังก็ผมก็สิตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน ครับแต่ที่แน่ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมถ้าพี่น้องก็คอมเมนต์มาทักทายกันได้แล้วก็ผู้ใดเวลาไปหน้างานครับ เอ่อไปพ้อกันก็ทักทายพวกผมได้สองคนเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มเนาะครับเนาะ ก็จังที่ทั่ว สองมื้อมานี่ก็มื้อสองมื้อมานี่ก็ มีพี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้ามาทักทายกันโอ้ดีใจหลายครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆ ที่จำของผมได้เนาะ เออแล้วก็คันแม่นงานหน้าคันพ้อผมสองคนก็เข้ามาทักทายกันได้เด้อครับเด้อมาถ่ายรูปร่วมกันได้ ครับเดี๋ยวพี่น้องได้ยินเสียงฝนไปตอนเนี้ยฝนตกเอ่อลงเม็ดใหญ่ละเดี๋ยวเด้อ เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเห็น เนี่ย เห็นบ่นี่ นี่นี่นี่ เนี่ยของจริงพี่น้องครับของจริงเลย บ่น่าเชื่อว่า เสร็จงานแล้วตก แล้วก็ประเด็นน่ะคือ ออกจากงานมาปึ๊บถนนอ่าประมาณสองกิโลพี่น้องถนนเปียกมอดยอดเลย เออคือมันบ่ตกเข้าไปในงาน โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย ของแท้ครับของแท้ เดี๋ยวเสี่ยอามอยู่ใดล่ะเสี่ยอามก็บ่ลงมา มันฝนมันสิตกแห้งมันสิลงมาบ่ได้เด้เสี่ยอาม ครับพี่น้องครับอ่าแล้วก็ฝากไว้อีกเรื่องนึงครับพี่น้องครับผม ฝากงานครับผมก็คือทั่วกทมรอบนี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีกลุ่มปิดครับผมก็ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกเนาะหนึ่งวันบัตรหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท สามวันเหมาเหมาเหลือสามร้อยสามสิบสามบาทครับผมหกวัน เหลือหกร้อยหกสิบหกบาทครับผมพี่น้องครับนี่ สามารถทักไปที่เพจ Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลย เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยผู้ใดอยู่ทางไกลอ่าผู้ใดอยู่ทางไกลนะครับ มาเดินทางมาบ่ได้ก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจกันในกลุ่มปิดได้ครับผม อ่าราคาแบบหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทสามวันสามร้อยสามสิบสามหกวันหกร้อยหกสิบหกบาทเนี่ยครับผมสามารถให้กำลังใจกันได้นะครับเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาม่วนนำกันครับพี่น้องครับมื้ออื่นกับวัดลาดปลาดุกเนาะเอ่อหลังจาก มื้ออื่นแล้วมื้อฮื้อก็จะเป็นเอ่อไปทางชลบุรีเดี๋ยวผมเช็ค เช็คอ่าคิวงานอีกเจอหนึ่งตอนนี้ผมหาบ่พอ โอเคตอนนี้ผมหาเจอแล้วเนี่ยคิวงานสาวหน่อยเนาะ เอ่อพรุ่งนี้วัดลาดปลาดุกครับ จังหวัดนนทบุรีแล้วก็วันที่สาม ข้างโรงงานกระทิงแดงสามแยกบางบอนกทม อ๋อวันที่สามกทมอยู่ วันที่สี่นี่สัตหีบชลบุรีอ่านี่แหละครับพี่น้องผู้ใดใกล้มาม่วนนำกันครับผมอยากให้มาเบิ่งครับผม ความยิ่งใหญ่อลังการของเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแสงสีเสียง สุดยอดสุดอลังการจริงครับผมก็ฝากมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้กำลังใจบอสโจมาให้กำลังใจอีหล่าแล้วก็ศิลปินทุกๆคนใน วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะฝากมาให้กำลังใจกันหลายๆด้วยครับ เนี่ยแล้วก็เมื่อนี้ครับ งานเต็มเดือนเนี่ยพี่น้อง เต็มเดือนเลย นี่ ผู้ใดอยู่ใกล้ทางใดก็มาม่วนนำกันเนาะเดี๋ยวผมสิเว้าตั้งแต่ วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่สิบห้าครับเพราะว่าเป็นการทัวร์กทมโซนภาคตะวันออกเข้าเนาะโซนภาคกลาง เดี๋ยวเด้อวันมื้ออื่นวันที่สองเนาะ วัดลาดปลาดุกครับนนทบุรีวันที่สามลงข้างโรงงานกระทิงแดงกทม วันที่สี่สามแยก เจหน้าฐานทัพเรือ จังหวัดชลบุรีวันที่ห้า ปทุมธานีวันที่หกระยองวันที่เจ็ดชลบุรี วันที่แปด นครปฐมแต่ว่าได้ยินข่าวว่าอ่าย้ายแม่นบ่ครับวันที่แปดเนี่ย ย้ายเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน ย้ายจากใดไปไหน วันที่อ๋อวันที่สามย้ายวันที่สามครับพี่น้องครับ วันที่สามย้ายจากเอ่อ อ๋อย้ายไปชลบุรีครับวันที่สามย้ายจากบางบอนนะครับพี่น้องครับ โอเคแล้วก็วันที่เจ็ดชลบุรี วันที่แปดนครปฐมวันที่เก้า รอสถานที่งานของกำนันแกะเนาะครับ วันที่สิบจังหวัดระยองวันที่สิบเอ็ดระยองสิบสองสมุทรปราการสิบสามสมุทรปราการ สิบสี่รอรอสถานที่ป่าช่วยพาม่วนนะครับ สิบห้าปราจีนบุรีครับพี่น้องครับนั่นล่ะครับพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้หม่องใดกะ มาหม่องนั้นครับมาให้กำลังใจกันหลายๆสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องผมก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ